สวัสดีค่ะ พบกับน้องแป้งเชียงตุงอีกแล้วนะคะ มา vlog สัก10 นาทีนะคะ ก็ตอนนี้น้องแป้ง มาอยู่จุดนี้นะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่ สร้างเป็นเหมือน อันเนี้ย รูปปั้นมหาขนานนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าฟ้าเมื่อเจ้าฟ้าเชียงตุงเมื่อ นานมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราทางเชียงตุงทางผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นจุดนี้นะคะที่จะสร้างเป็นรูปปั้นนะคะ เพื่อที่แบบให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปหรือว่ามาเป็นสัญลักษณ์สักแบบ มันเป็นอะไรที่จุดหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆสักนิดหนึ่งนะคะแต่ก่อนนะคะ
ไป
จุดนี้จะเป็น ที่อันเนี้ยทุกคนจำได้ไหมคะ เวลาแบบสงกรานต์ใช่ไหมก็จะมีแบบส่
เกนกง
งแก่นกองนะคะ ก็เลยคือแบบจะเป็นตั้งอยู่จุดนี้เวลาตีกองแล้วก็แบบกัดเก่าก็จะเป็นจุดนี้นะคะ ก็ เป็นจุดนี้บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยว มาเอาไปที่หนึ่ง อ๋อ น่าจะสร้างรูปใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่จะคล้ายๆจุดนี้ เดี๋ยวดูจุดก่อนจะเรียน อันนี้หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นหอนาฬิกานะคะ อยู่ตรงตลาดกาดหลวงเชียงตุงใจกลางเมืองเลยนะคะ อันนั้นคือตอนนี้คือน่าจะสร้างแล้วก็มีนาฬิกาแล้ว เดี๋ยวเราไปแวะดีกว่านะคะ ถ้าเราอยู่จุดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปชมหอนาฬิกาเลยดีกว่านะคะบรรยากาศสดๆเลยนะคะ วีล็อกกลับบ้านอัพเลยนะคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ อ๋อ โอ้ยจะเป็นเหมือนเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ไงที่แบบที่ใส่กลองแบบตีกลองนะคะ ก็มีศาลาสาธุซ้ายมือนะคะเป็น ซ้ายมือจะเป็น ท่ารถเฉวยเยกันนะคะ ซึ่งจุดนู้นก็เป็น ประตูป่าแดงนะคะ นั่นก็คือ ที่ประตูที่สวยที่สุดในเชียงตุงนะคะ ก็ ไม่คิดว่าหลายๆคนนะคะ ที่มาถึงเชียงตุงแล้วน่าจะถึงจุดนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นก็เป็นจุดที่สวยที่สุดนะคะ เป็นประตูนะคะ ก็ เราไปชมตรงนี้ดีกว่า ทำไมน้องแป้งวันนี้น้องแป้งมาถ่ายตรงนี้นะคะเพราะว่าน้องแป้งมาส่งน้อง วันนี้เป็นวันที่10 11วันที่12หรือเปล่าวันที่เท่าไหร่นะ แล้วก็มาส่งน้องที่วัดนะคะเพราะว่าเมื่อตอนเช้าน้องเนนที่ได้ไปเข้าปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุจอมคำก็ตอนนี้กลับวัดนะคะแม่ก็เลยมาส่งนะคะเดี๋ยวเราไป อุ้ยสูงเลยอะ
โอ้กลางนาง
ไม่ได้ ถ้าเป็นกัดเก่านะคะตรงนี้จะขายของเต็มไปหมดเลย แต่ข้ามไปดูนี่ ป๊าบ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  นี่ไง เจ้ามหาขนาดดีใจตรงยอดติตาอีกตรงเส้นนั้นเนี่ยเส้นเนี่ยสบายจีตะบาบสิบาดีโอ้คือเป็น ภาษา ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
นี่
นี่ตรงนี้จะมีภาษาขืนนะคะมา ภาษาเมืองเชียงตุงภาษาพื้นเมืองนะคะจะเป็นภาษาขืนนะคะซึ่งมาดูลายเจ้ามหาขนันนะคะเป็นเจ้าฟ้าหลวงเมืองเชียงตุง นะคะก็อันนี้จะเป็นภาษาตัวหนังสือขืนนะคะคล้ายๆน่าจะ ถ้าน้องแป้งเท่าที่น้องแป้งเห็นคอมเมนต์นะคะจะคล้ายๆภาษาล้านนา หรือว่าภาษา
อืม
น่าจะคล้ายๆนะอย่างน้องแป้งไปเชียงใหม่ใช่ไหมน้องแป้งจะเห็นแบบเหมือน แบบประตูท่าแพอย่างเงี้ยน้องแป้งก็ยังอ่านได้นะคะคือน้องแป้งอ่านเป็นตัวภาษาที่เขาเขียนไว้จะมีภาษาไทยภาษา เหนือภาษาล้านนาอะไรนั่นแหละนะคะก็ถัดมาก็จะเป็นภาษาไทยใหญ่นะคะ ภาษาไทยใหญ่จะคล้ายๆภาษาพม่านะคะนี่ ซึ่งมันคล้ายกันมากนะคะตัวหนังสือคล้ายกันมาก มันจะเป็นตัวกลมๆนะคะ3ภาษานะคะที่ตั้งอยู่ตรงนี้ จุดนี้นะคะก็เป็นรูปปั้น อันนี้คือเจ้าฟ้ามหาขนาดนะคะ อุ้ยจะตั้งเป็นแบบนี้ดูรูปภาพ คือที่วาดมานะคะ อันนี้คือแบบรูปที่วาดไว้แล้ว อุ้ยสวยเลยอ่ะ อ๋อ คือแบบจะทำเป็นเหมือนไปอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นห้องว่ากุดเจ้าผ้าเนาะกุดเจ้าผ้าเมื่อสมัยก่อนนั่นน่ะ บรรยากาศตรงนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละเพราะว่าถ้าเป็นกัดเก่าเราก็จะมา เข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปไหว้หอ เป็นห้องว่ากุดเจ้าผ้านั่นน่ะเนาะกำไต้เฮาก็เป็นห้องว่ากุดเจ้าผ้ากำขืนกำไต้ ห้องว่ากุดเจ้าผ้าเนาะน้องเนนก็อยู่วัดเจียงจันเลยนะคะ กี่นาทีแล้วตอนนี้ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรก็เดี๋ยวน้องแป้งพาไปดูตรงหอนาฬิกาเลยดีกว่านะคะตอนนี้คือแบบ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ ไปหาคุณแม่แป๊บนึง นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะก็ตอนนี้คือน้องแป้งมา vlog ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะกลับบ้านไปอัพเลยนะคะ vlog นะคะ vlog นะคะ vlog นี่อันนี้คือเรียกว่าจุดในเมืองเลยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวน้องแป้งขอถ่ายรูปก่อนนะคะเริ่ม ก็เมื่อกี้นะคะน้องแป้งได้พาทุกคนนะคะไปชม จะเป็นเหมือนรูปปั้นเนาะก็จุดนั้นเลยนะคะก็ตอนนี้เรามาจุดที่หอนาฬิกา มา วนดูเลย มาเลยนะ เข้าไปดูข้างหน้านี่สิอุ้ยจุดนี้เขาจะเป็นทำเป็นเหมือนน้ำพุนะคะ ว้าว มา เดี๋ยวขอขึ้นตรงนี้ดีกว่า ไปข้างหน้า ทุกคน ที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะถ้าใครได้รับชมอยู่ตอนนี้ใครพร้อมเซลฟี่หรือยัง <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วโอ้ยอย่างอะ เฮ้ยคือแบบยังทำไม่เสร็จไงก็เลยแบบยังมีกลิ่นที่แบบสีชอบมากเลยอะเหมือนสีที่เราทาที่ห้องน้ำวัดหนองนวลอะ สีเหลืองน้ำนมอ่อนๆสีงาช้างนั่นแหละ ชอบจังเลย ใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าคลิปนี้ใช่ก็กดไลค์อะไรนะ
ชอบ
ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะคะ โอ้จุดนี้ดูจากมุมนู้นนะเพราะมันจะมีขั้นบันไดด้วยนะ ใครพร้อมหรือยัง ตอนนี้ยังไม่เสร็จหรอกก็ติดอยู่ตลาด หน้าตลาดอยู่ซ้ายมือประตู ซ้ายมือก็มีนะคะ จะติดตรงที่ ประตูอยู่ซ้ายมือนะคะประตูตลาดนะคะก็จะมีไฟเขียวไฟแดงและขวามือก็มีนะคะอันนี้ข้างหน้าอันนี้ข้างๆก็ มี4ประตูนะคะ ตลาดกาดหลวงจะมี4ประตูนะคะ ชอบมากเลย ถ้าคลิปนี้ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์น้องแป้งด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> แค่ความใจนะ
กึดไหลวะนั่น อันไม่ถ่ายนั่นกึดไหลวะ
อยาก
ว่ากึดไหลในข่าวอันนั่นไปหรออันนั้นในมันจะเป็นติดกึดกา
อะไร
อันมานั่นน่ะตั้งเหลือตั้งติดกึดเนี่ย
โอ้ จุดสำคัญนะคะมาน้องแป้งจะให้ดู อันนี้จะเป็นอะไร ให้ทาย ติ๊ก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 10 วิใครทายถูก คิดไหมว่าที่เชียงตุงจะมีที่จอดรถด้วยอ่ะคือตื่นเต้นแล้วพูดอะไรไม่ถูกเลยอ่ะ
จดไว้ห้อง
เฮ้ยมันจะทำให้แบบที่มีจอดรถยนต์จอดมอเตอร์ไซค์อุ้ยมันจะมี3ชั้นนะคะซึ่ง
นั่นแล้ว
จุดนี้เป็นจุด ไม่ไกลมันติดตลาดกาดหลวงเชียงตุงเลยนะคะและมีหอนาฬิกาแล้วก็ชั้นล่างนะคะจะมีที่จอดรถนะคะแล้วชั้นที่2นะคะจะมีเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าขายของนะคะแล้วชั้นที่3นะคะก็จะมีเหมือนแบบ ห้องประชุมสำหรับผู้ใหญ่ที่แบบว่ามาต่างเมืองที่นู่นที่นี่ที่นี่ประชุมนะคะก็ เฮ้ยน้องแป้งรู้สึกตื่นเต้นนะชอบอะ <laughs> ชอบเลยอะ รู้สึกชอบอะคือแบบมันแบบ ปกติเราก็
ฝันมาที่ไหนหรอมันไปว่า
ไม่คิดไง เฮ้ยมันจะเข้ามาจุดนี้ไงเอ๊ะน้ำ นี่ถนนใหญ่ถนนใหญ่เข้ามาตรงนี้ จอดรถปึ๊บเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ชั้นที่3อ๋อชั้นที่2ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นที่3ห้องประชุมอุ้ยชอบอ่ะ แล้วก็มีหอนาฬิกาหันไปดูดิ ช้าๆช้าๆ โอ้ย คลิปนี้คือแบบพี่สาวมาด้วยนะคะเพราะว่าพี่เขาทำงานที่ในออฟฟิศอยู่แล้วจะรู้เรื่องเลยนะคะเพราะว่าน้องแป้งก็คือแบบ เห็นว่าเขาสร้างก็คือสร้างนะคะแต่พี่เขารู้เลยนะคะก็มากับครอบครัวนะคะ อุ้ยชอบมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครมา ถ้าด่านเปิดไม่นานนี้นะคะน้องแป้งว่าน่าจะเสร็จแล้วซึ่งรูปปั้นก็น่าจะเสร็จมหาขนันนะคะแล้วก็ จะมีหอนาฬิกาก็เสร็จแล้วก็อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ห้างก็จะเสร็จนะคะห้างนี่คือแบบอยู่ตรง อยู่ไม่ไกลนะคะห้างก็จะอยู่ อีกซอยหนึ่งนะคะก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะคะ อุ้ยสวยมากสวยมาก กาว่ะคุณนายถ่ายเลยถ่ายเลย
นั่นอยู่ที่จริงอ่ะ
ว้าวจุดนู้นนะคะจะเป็นเหมือน นั่นแหละที่น้องแม่อธิบายไปคุณนายถ่ายรูปเลย นะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงบรรยากาศที่จอดรถนะคะซึ่งตอนนี้นะคะดูถนนที่กาดหลวงนะคะที่มันเป็นสี่แยกนะคะ แบบจอดรถฝั่งนู้นฝั่งนี้สบายเลยนะคะแล้วก็ขวามือนะคะจะมีประตูเข้าตลาดอยู่ อีกหนึ่งประตูนะคะจะมีอยู่4ด้านนะคะแล้วคือไม่ไกลจาก นั่นก็คือเรียกว่าจอมมนนะคะต้นไม้หมายเมืองซึ่งเราอยู่ใกล้มากเลยเราไม่เห็นนะคะ นี่สี่แยกจุดนี้ นะคะ นี่คือเป็นถนนแบบถนนทำใหม่เลยนะคะเนี่ย โอ้โห นี่อยู่มุมนี้นะคะทุกคนเห็นไหมโอ้ หอนาฬิกา ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะก็จะมีขั้นบันไดขึ้นไปจึ๊ดๆๆไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ จะเพิ่มมาอีก 2-3 จุดเลยนะคะแล้วห้างก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนี่อยู่จุดนี้มุมนี้ หอนาฬิกา นี่ซ้ายมือก็จะมีประตูเข้า ตลาดกาดหลวงด้วยนะคะ จุดนี้เราจะเห็นโรงแรมซึ่งอมิตาโรงแรมแล้วก็สามยอดโรงแรมแล้วก็จะมีร้อยอีเสงโรงแรมแล้วก็จะมีอีก ใกล้ๆนะคะที่มีก็เป็นโกลเด้นเวิลด์นะคะจะมีที่เท่าที่เห็นนะคะจะมีอยู่4จุดนี้คือใกล้มากเลยนะคะ นี่สีชมพูสีชมพูแน่เลยนะคะที่เป็นโรงแรม ร้อยอีเชงเนาะ แล้วก็โกลเด้นเวิลด์ก็จะติด วัดพระเจ้าหลวงเลยนะคะซึ่งถ้าเราตรงไปก็จะเห็นวัดพระเจ้าหลวงใจกลางเมืองเชียงตุงเลยนะคะ นี่ จุดนี้นะคะแล้วก็ขึ้นไปขวามือก็เป็น ต้นไม้หมายเมืองเลยนะคะแล้วก็ ตลาดจุดนี้เลยนะคะใจกลางเมืองเชียงตุง วันนี้คือพาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศสดๆตอนยามเย็นตอนนี้นะคะ ให้เห็นในเมืองเชียงตุงมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆแล้วนะคะตอนนี้ โอ้หอนาฬิกา ก็ถ้าใครชอบคลิปน้องแป้งแบบนี้นะคะก็อย่าลืมให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์น้องแป้งเลยนะคะ ก็ไว้มีอะไรใหม่ๆ หรือยังไงน้องแป้งก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศในเมืองเชียงตุงคือก็ตอนนี้ก็คือแบบออกมาถ่ายคลิปนะคะออกมาถ่ายคลิปให้ทุกคน ได้รับชมกันนะคะรู้สึกก็ดีใจนะคะ นี่เปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์น้องแป้งด้วยนะคะฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย